ตอนที่ 73 ความสุขที่ไม่คาดคิด สวีเซี่ยงตงชำเลืองมองเจียงเสี่ยวไปแล้วพูดว่าคุณมีส่วนสำคัญในครั้งนี้และคุณสมควรได้รับการยอมรับและเงินรางวัลทำไมคุณถึงปฏิเสธมันล่ะ เจียงเสี่ยวไปตอบว่าเรื่องพวกนั้นไม่สำคัญสิ่งสำคัญคือสำนักความมั่นคงสาธารณะของคุณจับอาชญากรได้พวกคุณช่วยกำจัดเนื้อร้ายในสังคมและรับประกันความปลอดภัยของชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน สวีเซี่ยงตงเป็นผู้บังคับการเมืองมีทักษะในการทำงานเชิงอุดมการณ์แต่ตอนนี้เขาไม่รู้ว่าจะพูดอะไรดี ฟู่เต๋อเจิ้งฝืนยิ้มและมองไปที่เจิ้งปิงอี้และสวีเซี่ยงตงแล้วพูดว่าพวกท่านทั้งสองคนคงยังไม่รู้เดิมทีผมเคยจะเขียนข่าวของเขาแต่เขาปฏิเสธ ทันใดนั้นฟู่เต๋อเจิ้งก็เล่าเหตุการณ์ก่อนหน้านี้เจิ้งปิงอี้และสวีเซี่ยงตงถึงกับส่ายหัวเมื่อได้ยิน เจิ้งปิงอี้หัวเราะเบาๆและพูดกับฟู่เต๋อเจิ้งว่าผมไม่คิดว่าสหายเจียงเสี่ยวไปจะปฏิเสธการถูกยกย่องนะดูเหมือนว่านักเขียนอย่างคุณมาที่นี่โดยเปล่าประโยชน์แล้ว ฟู่เต๋อเจิ้งโบกมือและพูดว่ามันไม่เปล่าประโยชน์เสียทีเดียวหรอกคดีสำคัญเช่นนี้จะสร้างกระแสไม่เพียงเฉพาะในเมืองชิงโจวเท่านั้นแต่ข่าวนี้จะแพร่กระจายไปทั่วทั้งมณฑลตอนกลางของจีนทั้งหมดอย่างแน่นอน ทั้งเจิ้งปิงอี้และสวีเซี่ยงตงพยักหน้าเห็นด้วย คดีนี้จะเป็นข่าวใหญ่ในสังคมแต่สำหรับพวกเขาสองคนและเหรินฉางเซี่ยผู้ดูแลคดีนับว่าเป็นการสร้างผลงานชิ้นใหญ่เช่นกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเจียงเสี่ยวไปสมัครใจเลือกที่จะไม่เปิดเผยว่าเขาเป็นคนให้ข้อมูลคดีนี้จึงกลายเป็นการสอบสวนเชิงรุกโดยสำนักงานความมั่นคงสาธารณะเมืองชิงโจวถือเป็นความสำเร็จที่หาที่เปรียบไม่ได้ ดังนั้นสายตาของเจิ้งปิงอี้และสวีเซี่ยงตงที่มองไปยังเจียงเสี่ยวไปได้เปลี่ยนไป สวีเซี่ยงตงกล่าวว่าในเมื่อมันเป็นเช่นนี้เราจะเคารพการตัดสินใจของคุณ หลังจากหยุดครู่หนึ่งเขาก็พูดต่อน่าเสียดายที่คุณจะกลายเป็นวีรบุรุษไร้ชื่อเสียง เจียงเสี่ยวไปยิ้มและยักไหล่ดูเหมือนจะไม่ได้ใส่ใจนัก แม้ว่าเจียงเสี่ยวไปไม่ต้องการเปิดเผยตัวตน แต่สำนักความมั่นคงสาธารณะเมืองชิงโจวยังต้องมีการแถลงข่าวนี้อยู่ เจิ้งปิงอี้กล่าวว่าผู้กองเหรินพาสหายเจียงเสี่ยวไปไปส่งทีผู้บังคับการสวีและผมจะหารือเกี่ยวกับประเด็นของการแถลงข่าวกับประธานฟู่ ครับอธิบดีเจิ้ง เหรินฉางเซี่ยและเจียงเสี่ยวไปกลางเปล่าสวีเซี่ยงตงและฟู่เต๋อเจิ้งก่อนออกจากห้องประชุมไป เมื่อออกไปข้างนอกเหรินฉางเซี่ยเชิญเจียงเสี่ยวไปไปที่ห้องทำงานของเขา ครั้งนี้เราต้องขอบคุณคุณมากจริงๆ ทันทีที่พวกเขาเข้าไปในสำนักงานเหรินฉางเซี่ยก็แสดงความขอบคุณ เจียงเสี่ยวไปโบกมือและพูดว่าคุณเป็นคนไขคดีนี้เองทำไมต้องขอบคุณผมด้วย เหรินฉางเซี่ยกล่าวว่าไม่ใช่แค่นั้นขอบคุณที่เตือนผมถึงเรื่องที่พวกเขามีอาวุธปืนไม่เช่นนั้นผมอาจพบกับชะตากรรมที่ต่างออกไป เมื่อพูดแบบนี้เขาก็ดึงเจียงเสี่ยวไปที่เก้าอี้ตัวเดียวในห้องและพูดต่อว่าเมื่อพูดถึงเรื่องนั้นคุณช่วยชีวิตแม่ของผมเมื่อไม่กี่วันก่อนและตอนนี้คุณช่วยชีวิตผมผมไม่รู้จะขอบคุณยังไงจริงๆเจียงเสี่ยวไปไม่ต้องการพูดถึงเรื่องนี้เขาตบที่วางแขนของเก้าอี้และพูดติดตลกว่านี่คือเก้าอี้ผู้กองของคุณผมเป็นแค่พลเมืองธรรมดาไม่กล้านั่งหรอกครับ หลังจากพูดอย่างนั้นเขาก็ยืนขึ้นและแสดงท่าทางบอกให้เหรินฉางเซี่ยนั่งลง ท้ายที่สุดมันเป็นเก้าอี้ทำงานของเหรินฉางเซี่ยและเขาก็ได้รับบาดเจ็บอยู่เจียงเสี่ยวไปจึงไม่สะดวกใจที่จะนั่ง พวกเขาคุยกันอีก 2-3 คำและเหรินฉางเซี่ยบอกว่าเขาจะส่งเจียงเสี่ยวไปกลับบ้าน ผู้กองเหรินมีแขกหรือ ขณะที่พวกเขากำลังจะจากไปเจ้าหน้าที่ตำรวจในวัย30 กว่าๆก็เดินเข้ามาทักทายพวกเขา ใช่เพื่อนของผมเองเหรินฉางเซี่ยพูดแล้วถามว่าเหล่าเฉินมีอะไรหรือเปล่า เฉินเจิ้งหมิงกล่าวว่ามอเตอร์ไซค์พ่วงข้างคันเก่าของหน่วยมักจะพังระหว่างทำภารกิจคันใหม่ที่กรมจัดสรรให้เรามาถึงแล้วเราจะทำอย่างไรกับคันเก่าดี เจียงเสี่ยวไปที่ยืนอยู่ใกล้ๆดวงตาเป็นประกายขึ้นมาทันที ก่อนที่เหรินฉางเซี่ยจะทันได้ตอบโต้เจียงเสี่ยวไปก็พูดอย่างรวดเร็วว่าผู้กองเหรินผมขอซื้อรถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างคันเก่าที่คุณเลิกใช้ได้ไหม เหรินฉางเซี่ยตกตะลึงและถามว่ารถคันนั้นเกือบจะเป็นเศษเหล็กแล้วทำไมคุณถึงอยากซื้อมันล่ะ เจียงเสี่ยวไปหัวเราะผมอยากซื้อมอเตอร์ไซค์มาสักพักแล้วแต่ผมยังไม่เจอโอกาสที่เหมาะสมมันจะดีมากถ้าคุณขายมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างเก่าที่คุณเลิกใช้ให้ผม เหรินฉางเซี่ยครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วหันไปถามเฉินเจิ้งหมิงว่าเหล่าเฉินคุณคิดว่าไง เฉินเจิ้งหมิงกล่าวว่ารถตำรวจเก่าที่เลิกใช้แล้วมักจะไปอยู่ที่โรงเก็บขยะหากเพื่อนของคุณต้องการเราก็ให้เขาได้ผมจะไปดำเนินการเรื่องเอกสารให้ เจียงเสี่ยวไปรีบโบกมือปฏิเสธอย่างรวดเร็วและพูดว่าไม่จำเป็นต้องให้ผมผมจะซื้อจากคุณแค่ช่วยผมเรื่องเอกสารก็พอแล้ว เหรินฉางเซี่ยลังเลอยู่ครู่หนึ่งและพูดว่าเอาหลักงั้นคุณจ่ายให้สำนักความมั่นคงสาธารณะ100 หยวนแล้วผมจะจัดการเอกสารให้คุณเอง เจียงเสี่ยวไปมีความสุขมากและตอบตกลงทันที จากนั้นเหรินฉางเซี่ยช่วยเขาจัดการเอกสารส่วนเฉินเจิ้งหมิงถอดอุปกรณ์ตำรวจออกจากรถนอกจากนี้ยังเติมน้ำมันให้เต็มถังอีกด้วย เรื่องสีผมไม่ยุ่งแล้วนะคุณคงจัดการเองได้นะ ขณะที่เขาพูดเฉินเจิ้งหมิงก็ส่งชุดกุญแจให้เจียงเสี่ยวไป ขอบคุณครับผู้กองเฉิน เจียงเสี่ยวไปรับกุญแจอย่างมีความสุขพร้อมเอ่ยขอบคุณ ในที่สุดเขาก็มีรถมอเตอร์ไซค์เป็นของตัวเอง แม้ว่ามันจะเป็นรถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างมือสองที่เกือบจะเป็นเศษเหล็กแต่เจียงเสี่ยวไปก็พอใจมาก ที่สำคัญก็คือเขามีเอกสารกรรมสิทธิ์ที่ถูกต้อง เขาสามารถใช้ความรู้ของเขาเกี่ยวกับเทคนิคการดัดแปลงสมัยใหม่ได้อย่างเต็มที่เพื่อเปลี่ยนมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างคันนี้ให้กลายเป็นขุมทรัพย์ในไม่ช้า เมื่อเขามีมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างเขาจึงไม่ต้องการความช่วยเหลือจากเหรินฉางเซี่ยอีกต่อไปเจียงเสี่ยวไปขับมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างออกจากสำนักความมั่นคงสาธารณะพร้อมเสียงบื้นบื้น อารมณ์ของเขาดีมาก เพราะเขาทั้งไม่ต้องกังวลว่านักเลงเฉินจะสร้างปัญหาให้เขาอีกและเขายังได้รถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างมาโดยไม่คาดคิดอีกด้วย กลับมาที่ร้าน เมื่อหวังผิงเห็นเจียงเสี่ยวไปกลับมาพร้อมรถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างที่มีคำว่าความมั่นคงสาธารณะอยู่บนนั้นเขาก็ประหลาดใจอย่างมาก นายเอารถของสำนักความมั่นคงสาธารณะมาทำไม เจียงเสี่ยวไปกลอกตาไปที่เขาและพูดว่ามันเป็นรถที่ปลดระวางจากสำนักความมั่นคงสาธารณะและตอนนี้มันเป็นรถของฉันแล้ว รถของนาย หวังผิงส่ายหัวเหมือนคลื่นน้ำในโม้หรือเปล่าแถมยังโม้จนเอาสำนักความมั่นคงสาธารณะมาเกี่ยวข้องด้วย เจียงเสี่ยวไปไม่สนใจที่จะอธิบายเพิ่มเติมและโยนกุญแจล็อกรถจักรยานให้หวังผิง ฉันใช้รถของนายมานานมากแล้วขอบคุณมาก หวังผิงเห็นเจียงเสี่ยวไปคืนกุญแจแคลจักรยานให้เขาก็เริ่มเชื่อว่ารถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างคันนั้นเป็นของเจียงเสี่ยวไปจริงๆเขาเกาหัวไม่เข้าใจว่ามอเตอร์ไซค์พ่วงข้างของตำรวจจะกลายเป็นของเจียงเสี่ยวไปได้อย่างไร อย่างไรก็ตามเขามีนิสัยที่จะไม่หมกมุ่นอยู่กับสิ่งที่เขาไม่เข้าใจ คนอย่างเขามีชีวิตที่ไม่ซับซ้อน ต่างจากพวกที่ชอบหมกมุ่นกับเรื่องต่างๆชอบค้นหาคำตอบอยู่เสมอ ในความเป็นจริงคุณไม่จำเป็นที่จะต้องรู้ไปเสียทุกเรื่องไม่ใช่หรือไง บางทีการรู้ผลลัพธ์ก็ไม่เห็นจะมีประโยชน์อะไร บ่อยครั้งที่มันนำไปสู่ปัญหาที่ไม่จำเป็นเท่านั้น หลังจากวนรอบรถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างและพึมพำด้วยความชื่นชมหวังผิงจึงถามขึ้นว่าตอนนี้นายมีรถแล้ว นายมีตั๋วเติมน้ำมันหรือยัง ในปี 1983 มันไม่เหมือนกับในยุคต่อมาที่คุณสามารถขับรถไปที่ปั๊มน้ำมันและเติมน้ำมันได้ตราบเท่าที่คุณมีเงิน ในยุคนี้ต้องมีตั๋วน้ำมันเพื่อเติมน้ำมัน หากไม่มีตั๋วก็ไม่สามารถเติมได้และไม่สามารถต่อรองใดๆได้เช่นกัน และตั๋วน้ำมันถูกจัดสรรให้กับองค์กรเป็นหลักน้อยมากที่ผู้คนจะได้รับการจัดสรรเป็นการส่วนตัว นี่ก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้คนที่มีรถยนต์ส่วนตัวมีจำนวนน้อยมาก จากนี้ไปฉันให้นายจัดการเรื่องหาตั๋วเติมน้ำมันแล้วกัน เจียงเสี่ยวไปพูดอย่างหมดหนทางถ้านายหาตั๋วเติมน้ำมันให้ฉันได้ฉันจะสอนนายรถขับมอเตอร์ไซค์พ่วงข้าง หวังผิงยิ้มอย่างเหยียดหยามฉันเคยอยู่ในกองทัพฉันเคยขับรถบรรทุกของทหารนายคิดว่าฉันขับมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างไม่เป็นงั้นหรือ หลังจากหยุดครู่หนึ่งเขาก็พูดต่อว่าถ้านายต้องการให้ฉันหาตั๋วน้ำมันให้นายกำลังมองหาผิดคนแล้วฉันไม่ได้เปิดปั๊มน้ำมันเสียหน่อย เสี่ยวไปถ้าพี่สอนฉันขับรถฉันจะเอาตั๋วน้ำมันมาให้ ทันใดนั้นเฝิงเยี่ยนหงก็พูดขึ้น หวังผิงถามอย่างสงสัยอย่ารับปากส่งคุณจะเอาตั๋วเติมน้ำมันมาจากที่ไหน เฝิงเยี่ยนหงหัวเราะและพูดว่า แม้ว่าฉันจะไม่ได้ทำงานที่ปั๊มน้ำมันแต่พี่ชายของฉันทำงานที่ปั๊มน้ำมันรถแทรกเตอร์ หวังผิงตกตะลึงเขาจะพูดอะไรได้อีก เจียงเสี่ยวไประเบิดเสียงหัวเราะและชี้ไปที่หวังผิงพลางพูดว่าดูนายสิสมองของภรรยานายยังทำงานเร็วกว่าของนายเสียอีก